โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนรายการ GMX Channel นะครับผมกับผมปั้นคนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมเราจะมาเล่นเกมซีชั่นในเซิร์ฟอันเล็กแล้วนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟที่แบบยอดฮิตนะทุยไม่ใช่ ก็เซิร์ฟเก่านั่นเองนะก็เดี๋ยวเราไปลุยกันในห้องวางระเบิดเช่นเคยครับนะเยโตเจอดีแซดว่ะ เอาว่ะเอาจะเอาเหรอ เอาไงเอาไง เอาปะล่ะ เอาเอาเอาไงมึงเอาไงมึง งงงงไอ้สัตว์งง ไอ้นี่น่าจะโปโปโปไอ้สัตว์โปหมดเลยเฮีย โอ้โห รอแป๊บนึงนะ รอเขากดนะ โชว์สตาร์ท ไอ้นี่น่าจะชื่อว่าสวัสดสักอย่างใช่ไหมนั่นไงว่าสวัสดฮันเตอร์นะครับ แคนที่อะไรก็ไม่รู้นะช่างแม่ง กดกันเลยเพื่อนกดเออไม่กลัวแล้วไอ้เจ๊ เราเก่งครับเราเก่ง นะจะเก่งหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้ผมจะมาเล่นปืนเลดากอนแล้วกันนะครับ คือมีอยู่แล้วแต่ไม่แบบไม่ไม่เคยที่จะแบบคิดที่จะเอาออกมาเล่นเลยเออ คือมีเป็นชาติแล้วอะแต่ก็ไม่ได้เอาออกมาเล่นเลยนะใช้ได้แฟลชเพราะแฟลชผมถนัดมากกว่าชิบหายเลย เนี่ยดูดูยิงไม่โดนนะ แล้วกูจะสับทำไมมัน reload เร็วไอ้บ้า ความสามารถของเลดก็คือการชักเร็วนะชักกระสุนเร็ว นะก็คือออฟนั่นแหละในด้านพัฒนานะคือมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะแต่ว่าผมนะชินสับไงของแฟดอะเนี่ยดูปุ๊บ ปุ๊บคือมันเร็วมากเลย แต่ว่ารีอย่างเงี้ยช้าสับก็ช้าก็ไม่รู้อะไรของมันนะ แล้วแต่คนนะมาแล้วนั่นไงว่าแล้วไม่ไม่หลบทางนี้ ไม่ออกสักทีวะไอ้เหี้ย รอพ่อแต่ริบินนะ ว้าวไอ้เหี้ย ปืบว้าว ว้าว ยิงบอโดนผมกากสไนมากเว้ยอ่าโดนเฉย เอาโดนเฉยเจตโต้ โอ้โหฟุกสัตว์เดี๋ยวนี้ผมใช้เล็กโปอัดทำไมมันลื่นๆขนาดนี้ โอ้โหสุดยอดเพียวฟาวลื่นปืนแหละ เดี๋ยวก็แหลกมั้ง หรือมันอยู่ที่เน็ตก็ไม่รู้นะ เลดก็ใช้ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ ผมไม่ชินนะลืมปิดเอมว่าไอ้เชี่ยสับอีกแล้ว ชิบหายแม่งไม่มาจริงด้วยสตอมเจ็ดไอ้สัตว์ ได้ครับได้ ผมจะหยิบดาร์กออกมาใช้ละ ออกไปแล้วอ๋อยัง นึกว่าตักออกนะนี่ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกตัวเพื่อนอีกสองตัวได้ป่ะตายตายเออ จัดเต็มคราวนี้ กูหัวร้อนมากเลยเมื่อกี้ ขอคืนแล้วกันนะ เล่นเกมนี้ดีกว่า <laughs> แมปสวยกว่าแค่นั้นแหละ Final มันแบบไม่สวยอู้หูแต่ Final มันไม่โปรไงข้อดี ข้อดีแค่นั้นแหละ ชิบหายละยิงไม่โดนตัวหนึ่งครับ นี่ไงค้างออกมา อย่ารู้ให้หมดครับแป๊บนึง หลัง โอ้โหวันนี้ไม่แม่นว่ะ <laughs> ปกตินี่แบบว่าหัวแตกหัวแตกนะ เยสกุระสกุระว่ะเออ ผมไม่รู้ว่าใครเล่นอยู่หรอกตัวเนี้ยนะฮะบางครั้งมันก็ใครเล่นก็ไม่รู้นะ แบบแต่ละตัวเงี้ยแล้วผมก็ไปอัดแล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยกูไม่เล่นเองไอ้เหี้ยอะไรอย่างงี้นะช่างแม่งนะผมว่าเจ้าของเล่นนะตอนนี้ตอนนี้นะดูดิโคตรเทพหรือเปล่าค่าตัวเดียว <laughs> นั่นไง ไอ้เหี้ยโคตรเทพค่าตัวเดียวตายห่าเลยเรียบร้อยตัว ขำๆครับขำๆ วันนี้ก็วันพุธนะแต่ว่าผมอัดเร็วอีเวนต์มันยังไม่มานะก็ เอาไว้ดูวันหลังหรือว่าคืนนี้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน สั้นน่าจะมาอะ ชิบหายเลยอุ้ยว้าว เชี่ยเอ้ยเห็นไหมยิงไม่โดนนะ เล่น final ปุ๊บแม่งยิงเกมนี้ไม่โดนไอ้สัตว์กวนตีน พกแม่งเลย ไม่มาหลัง กูว่าแล้ว ยืนนิ่งอ้าวเฮ้ย what ไม่ตาย ตายครับผมเห็นไหมผมแบบใช้แฟลชโหดมากครับ <laughs> โมโมโมเยอะแต่ว่าใช้เลทไม่โดนเลยนะผมก็แบบว่าไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ อะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะ มันบอกทุก ฮะ เอ เอฟ เค at the middle อ๋อ no you pro no you pro เหี้ย ปึ๊บไป เยสโล่งครับสั้นมาแน่ๆ นะฮะแม่งตุ๋ยโคตรบ่อยชิบหายละ นี่ไงอู้หูไม่ทันครับ เรายิงเช้ามานิดนึง ตายหมดไอสัตว์ตายหมดนั่นแหละเออ ดีดีดี โอ้โหดูลูกทีมผมสุดยอดมากครับ ผมยิงเจ็ดคนเดียวครับนี่มันคืออะไรครับ แหมมีไอ้นี่ยังพอยิงได้นิดนึงนะ แพ้โอ้โหโชว์กากเลยวันนี้ ไม่ชนะเลยแวะ ทีมเราเก่งทีมเราเก่งเราเข้าใจฮะเลยแพ้ นี่ดูดูมันยิงไม่โดนไอ้สัตว์ ตาย เออดีมากครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในห้องต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในห้องที่สองแล้วครับก็อยู่ในห้องเดิมนั่นแหละตอนแรกก็จะหาห้องใหม่แต่ก็หาไม่เจอครับก็ต้องให้ห้องนี้ไปเนาะ ใครมันเล่นกันแน่ว่าตัวตายทำไมมันกระจอกอะไรขนาดนี้เนี่ย What โชว์เทพหน่อยครับ ทำไมถึงยิงได้แค่ตัวเดียวรอบเมื่อกี้ อาจจะฟุกแบบฟุกอ่อนก็ได้ โชว์อ่อนไว้ก่อน กูยิงไม่โดนในโชว์อ่อนเนี่ย เอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ หนึ่งแม็กหนึ่งศพเอาดิ วิ่งครับ ตรงกลางยอดฮิตนะ อีกแล้วเพื่อนกูตายอีกแล้ว ตรงนู้นนะตรงแถวบี ก็บีอะไรเงี้ย What the fuck ไอ้สัส เล่นเหี้ยเนี่ยอยู่ไหนครับเพื่อนออกมาแต่ฝั่งนี้ ชิบหายไม่โดนไม่โดนเหมือนกัน เชี่ย ไอ้เหี้ยชิบหาย เออ อือหือ สุดยอดครับผมเก็บสาม มีไอ ไอ อาร์ เนี่ยเข้ามาช่วยมันเลยพอยิงได้โอ้โหเอ้ยทำไมทีมกูสุดยอดอีกแล้วครับ เฮ้ย what the fuck เดี๋ยว แฟดสูตรไปตรงนี้ มึงอย่ามานะ ดูกันครับ มันจะมาบอกมันจะมาบอกนี่ไง ระเบิดตกเรียบร้อยครับ กลับมาเก็บดีเพื่อน มันแม่งกลับมาจริงด้วย อีอีดอกเล่นพกทำไมเนี่ย แม่ มึงคิดว่ามึงเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยฮะเล่นพกเนี่ย ไอ้สัส ดูก่อนครับมันอาจจะมาแล้วก็ได้ เอาจริงดิ ทำไมกูแม่นจังวะปิดเอมอีกแล้วเหรอเฮ้ยทุยเปิดเอมเลยหรือปิดเอมไม่รู้นะ รู้แค่แบบผมแม่นจังเลยเนี่ยงงเออ ไอ้เหี้ยปลามาทำไมเนี่ยฮะ ใครสั่งใครสอนให้ปลาเต็มหน้าเพื่อนสองคน เอาไปเด็ก เอาไปเด็กพลังเพื่อนกู งอรอบนี้ผมยิงเยอะก็เลยชนะหรือเปล่าเนี่ยอย่าไปหลงตัวเองมากครับเดี๋ยวมีคนหมั่นไส้นะ มันห้องไก่เปล่าวะเนี่ยไอ้เชี่ยฝั่งนี้ก็ไม่ไก่นะ แคนอินเฟมัสเลยนะเนี่ย หาต่อครับผม เออโดนยิงเข้าไป ลงตรงนี้ ถือพกไว้ดีกว่าความจริงอะอย่าสับเป็นมีดเลย เป็นมีดแล้วมันจะเป็นเหมือนตอนแรกครับ เอ่อ อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยหายากเหลือเกิน ระเบิดตกอยู่ตรงเอเลยมันวางแล้วนะวางแล้วนี่หว่า มันวางแล้วเพื่อน กูดูแล้วว่าเอไซส์กำลังไป เข้าใจ เฮ้ยช่วยยิงมั้งดิ ไอ้เหี้ยช่วยยิงกันบ้างดิเฮ้ย โอ้ my god มึงจะว้าวไปไหนนะครับวันนี้โอ้ my god อัดอากาศล้วนเลยมึง ชิบหายละ ทำไมทีมผมอัดอากาศในขนาดนี้เนี่ย แม่ง โอ้โห เมื่อกี้ยิงไม่ตายด้วยผมเนี่ย เย่เย่เย่ แฟดยัดแม่งไปเอแล้วมั้งเนี่ย เปลี่ยนทางครับมันโดนเราดักตรงกลางแล้วอะไรเงี้ย เอเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน ถ้ามันมา กูว่ามันมา มายังยัง ปึ๊บไม่มี อาจารย์ไม่มี ปั๊บไม่มีมึงแอบไปไหนเนี่ยแคมป์ฐานเลยสัตว์ โอ้โหหายหมด บีอะไรมั้งเนี่ย อยู่ไหนกันแน่บีโล่งอ๋อมีหนึ่งคนอยู่ฮะ ไอชิดชิบหาย ไอ้หับโค ผมตาย แม่งมีตัวซ้อนเหรอวะ แม่งเล่นแคมป์ฐานนะซ่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมวันนี้ตักแม่งกายแปลกวะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ย เดี๋ยว what กูงงจริงแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นเล่นมาเนี่ย ทำไมฝีมือมันตกในขนาดนี้ เฮ้ย ชิบหายแล้ว อะไรมันจะกากอะไรปานนั้นวะ อย่างน้อยอ่ะมันต้องยิงได้สามมาแล้วนะ What ช่างแม่งมาดูต่อครับ อ้าว ไอ้เหี้ยทีม แอนรอเลยแล้วกันนะ เพื่อความแรง มันจะดักอีกป่ะเนี่ย เปลี่ยนไปใช้ระเบิดอันนี้ดีกว่ามันเอ่อมันระยะมากกว่าครับ ตายครับ มีตัวซ้อนผมว่าละ ยัดไป เต็มหน้าไอ้เชี่ยหลัง เอ็น เอ็ม ครับขอหน่อยขอสักตัวหล่อๆหน่อย สักตัวระเบิดก็ยังดี เอาให้โดนมาเถอะเอ้ยไอ้เชี่ย what the fuck ทำไมวันนี้ดูเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยไม่รู้นะไอ้เหี้ย มาดูเพื่อนสุดยอดเลยครับ อันนี้ไก่นะ แม่งเอ้ย เชี่ยชิบหายละ ทำไมทีมกูสุดยอดเลยล่ะครับ พี่เกมเพิ่งลงคลิปไปก็แบบทีมแม่งสุดยอดเหมือนกันอันนี้ทีมผมก็สุดยอดนะครับ แบบ แบบเล่นแบบงงอะไรเนี่ย ดูครับโอ้โหฝั่งมันนี่แบบ เจ็ดสามสองสี่ผมแปดสองหนึ่งศูนย์ โคตร สุดยอด หลังมึงอะ หลังมึงอะไอ้เหี้ยเอ้ยเออ มึงไม่ได้ยินเสียงฟันเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้ควาย ล่อดาร์กเหมือนเดิมเลย โคตรหัวร้อนเลยตอนเนี้ย ก็เอาไปสองตาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแล้วกันนะ เมื่อวานก็ไม่ได้อัดคลิปนะฮะเนื่องจากหัวร้อน ยัดไปมึงจะยิงอากาศทำไม ผมว่ามันอยู่ฐานเรา มันชอบมาอ้าวไม่ใช่ สักตัวสักตัวไอ้เชี่ยสองตัวชิบหายละชิบหายละ ยิงให้ได้ยิงให้ได้ โอ้โห มึงจะเหล่าทำไมเนี่ย หัวร้อนเลยสัตว์ เล่นดีเป็นบ้างไหม ยิงให้มันโดนหน่อยสิเฟ้ยควาย กูถึงไอ ดี แอลเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งหัวร้อนออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยไงพี่เห็นไหมกูว่าแล้วมันไม่ใช่ตัวจริงไอ้สัตว์ แม่งเล่นโคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ย กูนี่งงเลยสัตว์ตักจริงเหรอวะ โอ้โหเหี้ยควายชิบหาย เล่นได้กระจอกเหี้ยๆเลยคือแบบผมไม่เคยเจอตักเล่นกระจอกขนาดนี้นะ โอ้โห จบเลยครับคลิปนี้ประจานตัวครับ โอ้โห เจ้าของแม่งกลับมางงเลยเหี้ยกูออกคลิปได้ไงเนี่ย ก็เสือกไม่มาเล่นตอนนี้เอง <laughs> นะครับ โชคร้ายให้คนอื่นเล่นให้ก็ ลาก่อนนะครับ <laughs> ขอให้โชคดีครับ แบบหัวร้อนแน่ๆเจ้าของตัวไอ้เหี้ย มาตรงนี้ครับ อันโนเปิดมาตัวแรกเลยสัตว์ สับพกโอ้โหแม่งตายจะหมดทีมมัน นั่นครับหมดทีม ย่อหาพ่อมึง เปิดเจาะเกาะแป๊บ กลับมาคู่เลยเฮ้ยมันจะเย็นดิ ไอ้เชี่ยเยอะเกินนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ เอ่อฝากกดไลค์นะผมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ